นะตื่นได้แต่ว่าอย่ากลัวคำว่ากลัวในที่นี้หมายความว่า ไม่กล้าจะทำอะไรเลยก็ขอให้พากัน นะใช้ชีวิตนะตามปกติแต่ว่ามีข้อแม้ว่า นะให้ช่วยกันเพิ่มความระมัดระวังมากยิ่งขึ้น นะไปไหนมาไหนก็ให้ นะอยู่ในการดูแลอยู่ในการเตือนของ นะเจ้าหน้าที่ทางสาธารณสุขก็คือสวมหน้ากากอนามัย ถ้าเป็นไปได้ก็คือในที่ชุมชนก็มี เจลพกติดตัวนะสำหรับนะล้างมือไปก็จะดีถ้าหากว่าเราทำได้อย่างนี้นะการระบาดก็คงจะไม่นะมีไปมากกว่านี้นะฉะนั้นก็ขอให้พี่น้องญาติโยมได้ตั้งใจแล้วก็สู้ไปด้วยกัน นะคิดว่าคนโคราชเนี่ยคนโคราชเนี่ยคงคง นะคงไม่ยอมแพ้ง่ายๆนะเอาชนะได้แน่นอน
รัฐมนตรีมา
มัน
แล้วนี่ศูนย์คนโคราชรักจริงไม่ทิ้งกันหลวงพ่อนะครับ
เออ
โดยท่านสุวัสดิ์ ลิปตพัลลภแล้วก็
ก็ก็
ผู้นำทุกองค์กรในโคราชได้ร่วมมือกัน
อ่า อ่าครับสาธุ
ในการที่จะช่วยเป็นส่วนหนึ่ง
อ่า
นะครับในการที่จะมาแก้ไขปัญหาการระบาดของโควิด สิบเก้า
ก็ก็
นะครับ ในศูนย์ก็จะมีการบริการหน้ากากผ้า
อืม
แล้วก็เจลแอลกอฮอล์นะครับ
อืม
และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ยาฆ่าเชื้อนะครับ
อืมก็ก็ก็
วันนี้ก็เลยได้ออกมา ช่วยหลวงพ่อนะครับ
ก็ก็
เช่นศาลาการเปรียญที่มีคนนั่งเยอะๆ หรือว่าบริเวณรอบๆฌาปนกิจสถาน
อืมอืม
นะครับ นี้ที่มีคนมาร่วมงานก็จะเป็นเป็นยาฆ่าเชื้ออย่างดี
ค่ะสาธุ
เป็นสารสกัดจากพืชธรรมชาตินะครับ
อ่าครับ
ปลอดมลพิษ <laughs> เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
อ่า
นะครับด้วยความห่วงใยท่านสุวัฒน์ก็เลยมอบให้พวกเรามานะครับช่วยช่วยหลวงพ่อ
อ่าสาธุ สร้างขวัญสร้างกำลังใจให้ประชาชนเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้น
ครับ
อ่าจิตจะได้ไม่ตก <laughs>
ครับ
คนโคราชรักจริงไม่ทิ้งกัน